ร้อนๆแบบนี้น้ำแข็งใสสักถ้วยไหมฮะ กับเครื่องนี้เลยฮะ Homemate เครื่องทำน้ำแข็งไส เครื่องทำน้ำแข็งไสเครื่องนี้สามารถทำน้ำแข็งไสที่มีลักษณะเบา เป็นปุยคล้ายเกล็ดหิมะหรือบิงซู ใช้งานง่ายมากๆฮะ ในกล่องจะประกอบด้วย ตัวเครื่องและบล็อกทำน้ำแข็ง 3 อัน เพื่อทำน้ำแข็งใส่ในเครื่อง เราสามารถเลือกความละเอียดหรือหยาบของเกล็ดน้ำแข็งได้ โดยหมุนปุ่มปรับตรงนี้ครับ วิธีการใช้งานเครื่อง ปลดล็อกฝาด้านบน นำน้ำแข็งที่เราแช่ไว้ในพิมพ์มาใส่ วางมอเตอร์ลงบนถ้วยใส่น้ำแข็งพร้อมใบมีด หมุนปรับไปที่ล็อกให้ได้ยินเสียงคลิก กดปุ่ม Push ค้างไว้เพื่อให้มอเตอร์ทำงาน เครื่องจะใส่น้ำแข็งออกมาภายใน 40 วินาที ปล่อยปุ่ม Push เพื่อให้มอเตอร์หยุดการทำงาน เท่านี้เราก็จะได้น้ำแข็งใสไว้ทานแล้วฮะ ใครอยากได้ตามไปกดซื้อใต้คอมเมนต์เลยฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวดีๆจากเราด้วยนะครับ